วันนี้เราเสนอเทคนิคการทำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม Instagram
ไอ จี
ไอ จี
เป็นแพลตฟอร์มที่วัยรุ่นชอบมากชั่วโมงนี้
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นสุดยอดของวัยรุ่นนะครับ
อืม
ไอ จี นี้เกิดเกิดมาเพื่อวัยรุ่นจริงๆนะ
จริงนะฮะ
นะฮะตอนแพลตฟอร์ม Instagram โผล่ขึ้นมาทีแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยจากการเอาเซเลบดาราคนสวยคนหล่อมาเล่นกันนะเริ่มจากแบบทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะฮะคือในฮอลลีวูดเนี่ยเล่น Instagram ก่อนเลยเพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันชูภาพภาพที่ที่เราจะโพสต์เป็นหลักเลย
ผมเรียกว่าแพลตฟอร์ม ไอ จี เนี่ยสวยรวยหล่อดังเซเลบอ่าจะอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
<laughs> นี่ ใช่ไหมฮะ มันมาด้วยภาพก่อนเลย
ครับ
นะฮะภาพเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่ดึงดูดคน
ครับ
นะฮะไทม์ไลน์ของ Instagram คล้าย Facebook ไหม
ก็มีความมีมีความมีความคล้ายมีความคล้าย
มีความคล้ายแต่มีความเอียงไปทางการนำเสนอภาพและวิดีโอมากกว่า
เพราะว่าเวลาเราดู ไอ จี เนี่ยนะครับภาพใน ไอ จี เวลาเราถ่ายเข้าไปเนี่ยเราจะเจอจากภาพภาพที่มันสวยเกินจริง
ครับ ใช่
สวยมากๆจริงๆ
ทุกโพสต์ใน ไอ จี ต้องใส่ภาพ
อ๋อเออจริงด้วยเออพี่หลามพูดคำนี้ใช่เลยถึงแม้ว่าบางทีโพสต์
ใส่ตัวหนังสืออย่างเดียวได้ไหมไม่น่าได้
ไอ จี บางโพสต์เนี่ยอย่างอย่างใน
<laughs> ฮะ
Facebook เนี่ยก็จะมีการโพสต์เป็นเทคแบบจอดำโพสต์เป็นเทคแล้วมีสีข้างหลัง
อ่า
background
อ่ามีพื้น background
อ่าแต่ใน ไอ จี ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีนะ
ใช่โพสต์ด้วยรูปนำมาก่อนเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะมันทำให้สังคมการโพสต์รูปเนี่ยเฟื่องฟูมากๆหลายคนก็ตามเข้ามานะฮะพอ
ใน ไอ จี ครับ
ไอ จี สร้างมาหลายคนก็ตามเข้ามาว่าเอ้ยโอ้โหคนนี้สวยหล่อจังเลยเข้าไปติดตามเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะเข้าไปเข้าไปผมก็แรกๆก็เล่น ไอ จี ครับ
ครับ
นะฮะเราก็ประสบปัญหานิดนึงว่าเราก็ไม่ค่อยหล่อเนาะ
อ่า
เราจะโพสต์อะไรลงไปมันก็ดูไม่ค่อยแม้แต่เราเองเรายังดูไม่ค่อยเจริญตาเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> เราก็เริ่มรู้สึกว่างั้นเราไม่ต้องโพสต์หน้าเราเองแล้วกันเราไปโพสต์สิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นแล้วกันเช่นอาหาร
อ่า
อ่าหลายคนยังชอบถ่ายอาหาร
เข้าใจ
เพราะว่า ไอ จี เนี่ยมันคือสังคมแห่งการอวดอะ
อ่ะจริง
เราต้องใช้คำว่าอวดเลยนะ
จริงอันนี้คือพูดได้เต็มปากเลย
วันนี้คุณกินอะไรวันนี้คุณไปเที่ยวที่ไหนวันนี้คุณอยู่ที่ไหนวันนี้คุณทำอะไรอ่า
อ่า และเราก็จะพยายามจัดฉากจัดจานจัดมุมให้สวยเกินจริงอ่า
ได้นะฮะเหมือนจะมีคำพูดว่าแบบก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ยนะฮะ Camera eat first
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า before you eat iPhone eat first อา smartphone eat first
เออ่นะ Camera eat first <laughs> ถ่ายก่อนเลยเป็นวัฒนธรรมประเพณีเท่ากับเราสังเกตถ้าเราศึกษาพฤติกรรมของ
ครับ
ไอ จี โดยตรงเราจะรู้ว่า ไอ จี เนี่ยเป็นเรื่องของความบันเทิงความสวยความงาม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำคอนเทนต์บน ไอ จี คุณก็ต้องอิงลงบน base พวกนี้
แสดงว่าก็ต้องถ่ายรูปให้สวย
อ่า
พวก beauty ผู้หญิงผู้หญิงจะชอบ
skill skill การถ่ายภาพนิ่งเป็น skill หลักใน Instagram เลย
โอ้ยอย่างนี้ผมทำ ไอ จี ได้อะสิ
โอ้โห พี่มดนี่ต้องโด่งดังมหาศาล
โอ้ย
เพราะว่ามีทั้งแบบคลิปสอนมีทั้งอะไรเงี้ยมันทำให้หลายคนที่อยากรู้ก็เข้ามาติดตามได้ด้วย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นะฮะมีประโยชน์มากๆ เพราะฉะนั้น skill หลักคือการถ่ายรูปครับ
ครับ
แล้วคุณก็ต้องหาคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิง ความสวยความงาม แฟชั่น
ครับ
สังเกตไหม พอสมัยยุคสมัยหนึ่งดาราโพสต์อะไรก็ตามแต่จะมีแม่ค้ามาฝากร้านกันเต็มไปหมด
อาจำได้ฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะ
เพราะทุกคนเนี่ยเห็นแล้วว่าเฮ้ยความสวยความงามมันอยู่บน ไอ จี ถ้าเราไปขายเสื้อผ้าไปขายเครื่องสำอาง ไปขายเครื่องประดับ ไปขายของสวยๆงามๆอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
มันขายดี
จริงๆคุณผู้หญิงเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบ
ฮะ
F ต่างหู
ใช่
ชอบ F เครื่องประดับ
ครับ
F รองเท้า F เสื้อผ้าใน ไอ จี นะครับ
ใช่ครับ
ชอบซื้อของโดยเฉพาะของสวยของงามเนี่ยซื้อกันใน ไอจี
อ่า
เลย
ใช่ไหมฮะถ้าคุณทำธุรกิจที่มีเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามคุณลง ไอ จี คุณสร้าง ไอ จี เป็นหลักคุณจะไปได้ไกลมาก
อืมจริงครับ
แล้วจะมีคนติดตามคุณเยอะมากนะครับแต่ถ้าคุณเป็นเรื่องอาหารคุณก็ยังลง
ใช่ครับ
ไอ จี ได้คือ ไอ จี เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสุขเนาะอะไรอะไรที่เป็นความสุขอ่ะ
ถูกต้อง ครับ
เป็นเพลงเป็นหนังเป็นอาหารเป็นของกินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแฟชั่นได้หมด
คือ เสริมพี่หลามนิดนึงสมมติวันนี้คุณเป็นเจ้าของคาเฟ่
ครับ ครับ
แล้วคุณมีมุมถ่ายรูปสวยมากๆคุณอุตส่าห์ลงทุนตกแต่งร้านซะอย่างดี
โอ้โห อย่างดี
อันนี้เหมาะกับการใช้ ไอ จี มากคุณสามารถโชว์มุมถ่ายรูปสวยๆ
ใช่ อ่า
มุมถ่ายรูปดีๆเวลาคุณมาเห็นไอเดียว่าอันนี้ลูกค้าเราไปถ่ายมุมนี้จะได้แบบนี้นะ
ใช่ ครับ
อันนี้เหมาะกับการทำ ไอ จี มากๆเลยครับ
ใช่แล้วครับแล้ว skill ที่สองที่คุณต้องมีก็คือการถ่ายวิดีโอสั้น
เอ้าใน ไอ จี มีวิดีโอสั้นด้วยเหรอครับ
อ่าไอ จี ก็โพสต์วิดีโอได้
อ๋อ
อ่า พอเราทำจากภาพนิ่งเนี่ยเราเรามีฝีมือเรื่องภาพนิ่งแล้ว
ครับ
ลึกกว่าภาพนิ่งขึ้นไปอีกคือวิดีโอ
อืม
อ่าใน ไอ จี เนี่ยโพสต์ผสมกันยังได้เลยนะฮะมีรูปสัก สามสี่ ใบแล้วก็วิดีโอสักหนึ่งคลิปต่อกัน
ครับ
นะฮะวิดีโอก็จะช่วยสื่อความหมายในสิ่งที่คุณต้องการโชว์
ครับ
ให้มันเห็นชัดแล้วมันมีลีลามากยิ่งขึ้น
อืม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 
นะฮะโอ้โห เดี๋ยวเทคนิคการถ่ายวิดีโอสั้นให้สวยการทำ movement ของภาพอะไรเนี่ยพี่มดเคยสอนไปแล้วเดี๋ยวเอาไปใช้ได้
เดี๋ยวผม ใช่ ใช่ครับ
นะฮะการทำวิดีโอสั้นนี้ก็จะยิ่งทำให้มันหนาแน่นขึ้นไปอีกยิ่งแบบยิ่งได้รับความนิยมเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม คือเขาเรียกว่ามันจะตอกย้ำความสวยตอกย้ำความเชื่อมั่นกับโพสต์นั้นกับร้านค้าเราเข้าไปอีก
ครับ ใช่ถ้าคุณไม่ได้เป็นร้านค้าคุณเป็นคนที่สร้างตัวตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่พยายามจะสร้างตัวเองให้โด่งดังขึ้นมารายได้คุณจะมาอีกทางหนึ่งนั่นคือสปอนเซอร์
ครับ
คุณจะมีสปอนเซอร์เข้ามาครับใส่แว่นยี่ห้อนี้
อืม อ่า
ใส่ใช้ครีมทาหน้าใช้ครีมพอกหน้ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
อ่า
นะใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้วก็มีสปอนเซอร์มาสนับสนุน
ใช่ครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยอยู่บน ไอ จี อย่างเดียวนะ
อ่า
ไม่เล่น Facebook ไม่เล่น TikTok ไม่เล่น Twitter เลยอยู่บน ไอ จี อย่างเดียวสามารถสร้างรายได้แบบเป็นแสนๆบาทต่อเดือน
ใช่ก็คือเป็นอาชีพหลักเลยคือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในแพลตฟอร์ม
นะฮะ ใช่
ไอ จี
เป็นเซเลบเลยเขาเรียกว่าอะไรนะติดชีวิตติด glam นี่ชีวิตติดแกรมก็คือตรงนี้นะฮะมันก็คือติด Instagram
มีคำนี้เลยเนี่ยมีวิ มันมีมันมีวิธีการถ่ายรูปแบบติดแกรมเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเรียนรู้จากจากแฟนผมมาว่านี่เธอเธอต้องถ่ายติดแกรมนะอ้าวยังไงวะติดแกรมอ๋อ
<laughs> ฮะ เอ่อติดแกรม
ติดแกรมมันคือต้องถ่ายใกล้และเป็นช็อตช็อตไม่ใช่ถ่ายภาพรวมเดี๋ยวนี้มันต้องมีวิธีถ่ายแบบติดแกรมครับ
ฮะ อ๋อ อ่าจริงๆมันคล้องจองกันเฉยๆนะ Instagram กับติดแกรมติดแกรมนี่คือมันมาจากคำว่า glamorous
อ่า
glamorous คือหรูหราดูดีแบบปิ๊งปังอ่า
อ่า อ่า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 
นะฮะเพราะฉะนั้นลองเลือกโทนให้ดีครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเข้ากันกับ Instagram มากแค่ไหน ถ้าเข้าคุณเข้าไปทำเลย คุณรุ่งแน่แต่ถ้าไม่เข้าอย่าฝืนครับ
ครับ ครับ
ทำเผื่อๆเอาไว้เป็นเป็นแพลตฟอร์มรองนะฮะทำอย่างอื่นแล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวเสริม
ครับ
ค่อยๆเพิ่มยอดหรือเป็นตัวกระจายคอนเทนต์
ครับ
น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกหลัก
อือฮึ ใช่ครับ
นะครับ